คณะทูตจากประเทศมุสลิมได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพื่อที่จะสนับสนุนการแลกเปลี่ยนการศึกษา ยกระดับคุณภาพชีวิต ขณะที่สอบต.ก็คาดหวังว่าการลงพื้นที่จะนำไปสู่ความร่วมมืออื่นๆในอนาคตค่ะ คณะทูตจากกลุ่มประเทศมุสลิม สิบสอง ประเทศ สมาชิกองค์การความร่วมมืออิสลามหรือ OIC เยี่ยมชมจุดก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกแห่งที่สอง จังหวัดนราธิวาสด้วยความสนใจค่ะนี่เป็นโครงการภายใต้กรอบความร่วมมือเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซียนะคะ การก่อสร้างสะพานจะคู่ขนานกับสะพานเดิม ความยาว หนึ่งร้อยสิบหก เมตร มาเลเซียรับผิดชอบการออกแบบค่าก่อสร้างฝั่งไทยออกครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท ส่วนงานถนนในไทย ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ระหว่างการลงพื้นที่คณะทูตได้แลกเปลี่ยนพูดคุยด้านการศึกษา ซึ่งก็มีนักศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางไปเรียนที่อีกจำนวนมากค่ะ
หลายร้อยคนนะฮะที่ไปที่ซาอุดีก็เนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ให้ทุนการศึกษาค่อนข้างมาก แล้วก็ให้ทุนจำนวนมากจนจนบางครั้งเนี่ยเรา มีจำนวนนักศึกษาไม่ไม่ ไม่พอที่จะส่งไปตามทุนของเขาส่งเขามีจำนวนเยอะจริงๆและเราอาจจะมีคนไปสมัครเรียนน้อยอาจจะเป็นเพราะว่า มีความเข้าใจว่าทุกไปเรียนซาอุต้องเรียนศาสนาอย่างเดียวเรียนทางด้านศาสนาอิสลามเรียนทางด้านภาษาอาหรับอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่เราเรียนได้ทุกอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกการหนึ่งที่เราจะต้องโปรโมทเหมือนกันเพราะซาอุดีตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการพัฒนาด้านอื่นๆที่ที่ที่เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาก
ในวันนี้คณะทูตเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่นี่รวบรวมคัมภีร์อัลกุรอานโบราณจากทั่วโลกเอาไว้ มีคัมภีร์ที่เขียนด้วยลายมือบนหนังแพะอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีเป็นจุดเด่น นอกจากนี้ยังได้จัดแสดงการซ้อม อัลกุรอานโบราณโดยครูจากโรงเรียนสมานมิตรวิทยา ซึ่งได้รับการอบรมจากกรมศิลปากร เพื่ออนุรักษ์ขออภัยค่ะการซ่อมอัลกุรอานโบราณนะคะ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์คัมภีร์โบราณที่สามารถจะรักษาสภาพเดิมให้ได้สมบูรณ์มากที่สุดค่ะ พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ระบุว่าการลงพื้นที่ของคณะทูตเพื่อต้องการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแทนการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อและต้องการยืนยันความปลอดภัยโดยสะท้อนว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความพร้อมที่จะรองรับการลงทุนและคาดหวังว่าจะนำไปสู่ความร่วมมือของทั้งสองประเทศในอนาคตค่ะ